สาเหตุที่เราต้องมาทำงานตรงนี้เพราะเหตุที่ว่า ผู้เสียหายก็คือบริษัทสี่ เป็นผู้เสียหาย จากพระรูปหนึ่งอยู่ในป่าในเขาเจ็บไข้ได้ป่วยมา บางคนมาอยู่วัดแล้วสามสิบสี่สิบปีนี่ไม่เคยเห็นลูกหลานมาเยี่ยม ลองคิดถึงปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าท่านว่ายังไง ก่อนจะทำหน้าที่ปรินิพพาน ท่านว่าขยะวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะ ขอให้พวกท่านทั้งหลาย อย่าประมาท ให้ยัง ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท บัดนี้การที่จะยังประโยชน์ตน และประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท จะได้มาจากที่ไหน ก็ได้มาจากพระเถระ ที่ท่านมีความเข้าใจ ในเรื่องการชี้แนะในการปฏิบัติ ไอ้ฝ่ายบริษัทสี่ที่จะได้อย่างอุบาสกอุบาสิกาหรือพระเณรที่จะได้จากพระเถระ ถึงว่าผู้ที่จะชักนำให้เข้าใจ ในประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ไม่ได้หาง่าย สำหรับผู้ที่จะชักนำ ให้เข้าใจที่เป็นไปกับมรรคหรือเป็นไปกับข้อปฏิบัติต่างๆสุดท้ายมามันเป็นราคาที่ใช้จ่ายสูง นั่งอยู่เฉยๆนี่วันละสองหมื่น เดือนละแปดแสน พระเณรสี่สิบห้าสิบองค์ไปรักษา ก็เลยคุยกันกับทาง กระทรวง ว่าจะทำยังไงโครงการนี้ถ้าอาตมามันหมดศรัทธา หรือผู้ สนับสนุนหมดศรัทธา ในโครงการนี้จะไปยังไงพระเณรที่มีอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยองค์ที่รักษากันอยู่ ปัจจุบันนี้ มันจะไปทางไหนทิศไหนก็เลยคุยกันไปคุยกันมา ก็เลยทางกระทรวงเขาว่า ทางกระทรวงก็รักษาอยู่รักษาระดับไหน ระดับกรมโอ้ยระดับกรมไม่ได้ต้องไปได้ระดับ มติของคณะรัฐมนตรีนู้นมันถึงจะไปรอด เพราะเป็นกฎหมาย ต้องทำเป็นกฎหมายภายหลังมาเขาก็ไปได้มติคณะรัฐมนตรีมา แล้วทางคณะสงฆ์ก็ต้องไปได้มติมหาเถรสมาคมมา มันถึงจะไปรอด ก็เลยตกลงกันว่าไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กันเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ ปีห้าเจ็ด ตกลงที่จะออกมาดูแลสุขภาพพระเณร ตอนนี้ทำสำรวจดูแล้วนี่มีพระป่วย นอนรอตายอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณ เก้าพัน กว่าองค์ ที่มีโครงการสำรวจดูแล้ว จากนั้นก็เลยคิดที่จะทำขึ้นมาพอดีเราได้ที่แปลง สี่สิบห้าไร่ ก็เลยลองทำโครงการทำอะไร พอดีเรามีฝ่ายสถาปนิกฝ่ายพวกออกแบบออกแบบก็ให้เขาออกแบบให้อาคาร สำหรับที่จะทำ คำว่า พระคิลานุปถาก พระคิลานุปถากคือสมัยก่อนมันมีอยู่แล้วดั้งเดิม เขาเรียกว่า มีสามอย่างก็คือหมอ แล้วก็ภิกษุไข้ พระพยาบาลภิกษุไข้ดั้งเดิมเขาใช้คำว่าพระพยาบาลภิกษุไข้ แต่มาบัดนี้เรามาใช้คำว่าคิลานุปถาก อันนี้ก็คือ ความหมายอันเดียวกัน กับพระพยาบาลภิกษุไข้ แต่เรามองต่อไปว่าถ้าพระที่ได้อบรมผ่านการ อบรม แล้วนี่ ถ้าเขาอยู่ในเพศสมณะต่อไปได้ก็จะเป็นประโยชน์กับพระศาสนา ต่อเมื่อเขาอยู่ไม่ได้ เรามองข้ามไปว่า พระเหล่านั้นล้วนแต่มีพ่อมีแม่ ถ้าพ่อแม่เขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อพ่อแม่ชราภาพเขาก็จะได้ไปปฐมพยาบาลพ่อแม่เขา ไปช่วยทางพยาบาลหรือไปช่วยอะไรต่ออะไรต่างๆก็จะได้เป็นประโยชน์กับประชากรของประเทศ เราอบรมได้มากเท่าไหร่ ยิ่งจะเป็นประโยชน์กับประชากรของประเทศมากเท่านั้น เพราะการอบรมพระคิลานุปถาก ก็เหมือนกับได้อบรมอสม อย่างโครงการตอนโควิด เราก็มีอสมของประเทศไทยเป็นล้านคน เราถึงเอาอยู่ ฉะนั้นการได้อบรมพระคิลานุปถาก มันก็จะเป็นประโยชน์กับพระศาสนาอันใหญ่หลวง เพราะว่า ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ดีหรือสำนักงานพุทธ พระพุทธศาสนาก็ดี เขาก็สนับสนุนเต็มที่เพราะได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่น วิธีการรักษาพยาบาลเราเคยคิดแผนไว้อยู่ว่า สมัยก่อนไอ้ ถือทั่วไทยนี่ยังไม่มี มันก็ใช้ วิทยุ กับโรงพยาบาลศิริราช ติดต่อกันทางวิทยุ แล้วเขาไปขอประชุมขออะไรต่ออะไรแล้วก็ขอรายการรักษาพยาบาล ก็รักษาทาง สื่อสาร ทางวิทยุสมัยก่อน อย่างทุกวันนี้โอ้ยสบายรักษาพยาบาล ทางไอ้ ถือทั่วไทยก็รักษาได้ทางวิดีโอคอลทางอะไรต่ออะไร มันทำได้เพราะสมัยก่อนก็ยังทำได้แล้ว สมมติว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมาอยู่โรงพยาบาลอย่างนี้อยู่โรงพยาบาลของวัด แล้ววันนี้เราก็ให้หมอในพื้นที่มาตรวจว่าเป็นอะไร แล้วก็ใช้วิดีโอคอลกัน นี่การรักษามันก็ไม่ได้ยากอะไร อย่างที่คิด บางคนคิดว่าจะมีหมอมีมือไม่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง มีหมอมานั่งเฝ้าอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราทำโครงการมันเสร็จ ไม่ต้องไปห่วงว่าไม่มีหมอ เพราะการเซ็น เอ็ม โอ ยู ที่มันผูก ติดกันไว้อยู่ปี วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด มันผูกติดกันไว้แล้ว กับทางกระทรวงสาธารณสุข กับผู้เชี่ยวชาญในกระทรวง ใครก็ตาม ที่อยากจะอุปถากเราตถาคต ให้อุปถากพระภิกษุไข้เถิด จะได้เหมือนอุปถากเราตถาคต คำว่าอุปถากผู้เจ้ามีอานิสงส์มากขนาดไหน การได้ดูแลพระสงฆ์ที่ป่วย ก็จะมีอานิสงส์เท่ากันกับได้ดูแล ได้อุปถากพระพุทธเจ้า ฉะนั้น การได้อุปถาก พระไข้พระป่วย เราก็เคยทำมาหลายองค์ ที่เราพูดถึงที่รักษาพระป่วยไปหลายองค์ อย่างทุกวันนี้ก็ยังรักษาอยู่หลายองค์ ฉะนั้นอานิสงส์ก็เหมือนกับได้อุปถากผู้เจ้า ไม่รู้จะพูดอะไรบ้างคำว่าอุปถากผู้เจ้า ถึงแม้ผู้เจ้าปรินิพพานไปแล้วตั้ง สองพัน กว่าปี เราได้อุปถากพระ ภิกษุไข้ ก็ยังเหมือนกันกับว่าได้อุปถากผู้เจ้าอยู่ ฉะนั้นอานิสงส์มันก็มีมากขนาดนั้น